กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังต่อไดโนเสาร์อยู่ครับ
หนอไหนขอเตี่ยดูหน่อยครับมันคือยังไง
มันคือวาเลนท็อปครับ
อ๋อ อันนี้เตี่ยเคยเห็นแล้วนะนี่อ๋ออันนี้แม่เล็กซื้อมานานแล้วนะแล้วเตี่ย
มันคือวาเลนท็อป
แอบมุบมิบเก็บเขาไว้ <laughs> อ่าทีนี้ระหว่างที่หนูรอเรียนออนไลน์อยู่เนี่ยเตี่ยก็เลยเอามาวางไว้ เผื่อให้หนูลองทดสอบเล่นดูมันเป็นอะไร
ใช่ค่ะ
มันคือตัวต่อเลโก้แบบสามมิตินะ
ใช่
ซึ่งสามมิติในที่นี้มันก็คือแบบ มันเห็น ลึกกว้างตื้นแล้วเราก็สามารถจับเล่นได้เออก็เขาทานะมันคนละอย่างกับแบบคนละอย่างกับเลโก้เลย
ใช่ครับ แต่ แต่ แต่มันเป็นกระดาษแข็งนะครับ
มันเป็นกระดาษแข็งหรอไหนแต่เขาดูซิ
ใช่ เนี่ย
รู้สึกว่ามันจะเป็นโฟม
ใช่
อัดสั้นแน่นเลยนะนี่เนี่ยนี่เตี่ยฉีกมานะ โฟมเป็นแผ่นอัดให้มีความแข็งแรงเหมือนที่เขาทำ เครื่องบินล่อนสมัยก่อนแล้วให้เขาหันกลับหัวมาเออใช่แล้วนี่นะนี่เป็นเป็นโฟมเนี่ยไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะเป็นโฟมนี่แล้วก็แปะด้วยกระดาษอีกทีนึงไหนมาดูอันนี้ที นี่ Super Puzzle นะตัวนี้มันให้มาให้ไดโนเสาร์มาต้องสองตัวนู่นน่ะ อ๋อแล้วนี่เขาดีมากเลยเขาบอกระดับความยากง่ายให้สามดาวนี่
ใช่
two in one มีสองหมายถึงว่ามีสองตัวในหนึ่งชิ้น อืมไม่แพงจำได้ว่าซื้อมาร้านยี่สิบบาทหรือไม่ก็มีคนมาขายช่วยเขาซื้อเนาะให้หนูก็ฝึกประกอบเนี่ยตอนนี้หนูประกอบตัวอะไรอยู่อะ
ปะ ประกอบตัวนี้เหรอ หนู
มันชื่อไตรเซราทอป
ใช่ครับหนูประกอบตัวนี้หนู
อืมอันนี้หนูประกอบเองเหรอ อืมดูดูยังไงเนี่ยมันมีตัวเลขบอกเปล่า
มีตัวเลขบอก
เออ
คือตรงไหนยากมันจะมีตัวเลขบอก
อ๋อมันก็เลยทำให้ประกอบง่ายขึ้นเนี่ยมีสิบหกสิบแปดสิบเก้าเออ
ใช่
หนูประกอบเองได้นี่อ่าไหน
ใช่
เมื่อกี้หนูประกอบโอ้ยได้ครึ่งตัวแล้วเกือบเต็มตัวแล้วอ่ะเอาสิเอาให้จบเลยโหตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อืมเอาอะ
อืม
ตัวหนึ่งเราทำไปแล้วเหรอครับ
ไหน
แต่นี่ครับ
อันนี้หนูทำไว้แล้วเหรอ
ใช่
นี่หนูทำเองเหรอเนี่ย
ใช่ ก็
จริงเหรอ
ทำไม
หรือว่ามีคนช่วย
มีคนช่ว
โอ้ไหนมาดูซิอันนี้เป็นเขาล่ะ
ย
รถตักดิน เรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะรถไถดินรถตักดินเนี่ยโอ้เห็นไหมเนี่ย ใหญ่พอสมควรนะไหนหนูลองถือซิ โอ้เป็น ของเล่นเสริมทักษะ นะให้เด็กลอง อ่าเฮ้ยขยับได้ด้วยอ่ะมันไม่ใช่ประกอบแล้วนิ่งๆนะอย่างไดโนเสาร์คราวที่แล้วที่ซื้อหนังสือมาแล้วก็จะมีไดโนเสาร์ประกอบมาเนี่ยมันก็ขยับไม่ได้นะแต่นี้ก็จะขยับได้ นะแต่เอาออกไปเล่นนอกบ้านไม่ได้โอ้ยเขาท่า อ๋อใหญ่เลยไหนนะหนูหนูลองถือสิ
เดี๋ยว
โอ้ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย ของเล่นถูกก็จริงแต่ว่าความรู้ทั้งนั้นเลยเนี่ยนะหนูต้องฝึกนะรู้ป่ะโหประกอบยากอันนี้กี่ดาวเนี่ยสี่ดาวได้เนาะความยาก่ระดับสี่ดาวแต่ไดโนเสาร์ก็ความยากระดับสามดาวนะแล้วไหนดูซิมีอะไรอีก
ใช ใช่ เครื่องบิน
นี่เครื่องบินโอ้เครื่องบินอันนี้ความยากระดับเท่าไหร่
เครื่องบินทหารมั้ง
เขาบอกมาไหมเนี่ยเนี่ยวิธีการประกอบก็ไม่ง่ายอ่าก็ไม่ยากนะ
อืมใช่
แต่ต้องอธิบอ่าใช้เวลาหน่อยอันนี้
ที่ชา
หนึ่งชุดของเขาจะมีสี่ชิ้นสี่ชิ้นใหญ่ๆเลยเป็นโฟมแล้วก็ฉลุไปด้วยกระดาษขึ้นรูปแล้วก็ไม่น่าจะยากนะเนี่ยมีตัวเลขบอกทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้ดีอ่ะดี
ที่จ่าปันไม่รู้
เดี๋ยวไปตามหาซื้อให้เยอะเลยอันนี้เขาจะเรียกว่า ทรี ดี Puzzle นะแต่อันนี้เขาไม่ได้บอกโอ้เขาบอกเขาบอกบอกที่นี่นี่ความยากของเขาสี่ดาวนี่ยากโอ้มี dimension มาหมดเลยมีสามสิบสองชิ้นนี่อันนี้ของ
อ๋อผู้หญิง
ของผู้หญิงเหรอ
ใช่
ของพี่ปันแน่เลยโอ้สี่ชิ้นอ๋อโอ้นี่ใหญ่น่าดูเลยอ่ะไหนเราซื้อมากี่อย่างเป็นบ้านน่ารักน่ารัก
ใช่
อ่าอันนี้ความยาก
แม่ผล
ระดับสี่ดาวเช่นกันอืมลองมาดูที่เนี่ยว่าประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะมีเตี่ยอาจจะช่วยด้วยละกันนะเพราะว่าดูแล้วความยากเนี่ยก็ยากพอสมควรนี่อ๋ออันนี้เป็นของ
ที่เราทำแล้ว
ของรถตากรถรถตักดินโอ้ซื้อมากี่อย่างกี่แบบเนี่ย
ที่ ขอนับ
เออเดี๋ยวเราไปตามหาซื้อเก็บเขาไว้เลยเนี่ยดีเลย
ที่จ๋า
แต่คิดว่าน่าจะลำบากเก็บเหมือนกันนะ <laughs> ประกอบแล้วก็ต้องหาที่เก็บให้เขาด้วยนะอ่ะหนูประกอบต่อเลยเสร็จแล้วก็มาโชว์ให้ดูโอเคไหม
โอเค
เอาเลยเอาเลยแล้วเดี๋ยวให้พี่ปันมาประกอบบ้านของเขาด้วย
โอเค
โหตั้งใจประกอบเองคนเดียวเลยนะเนี่ยเออเห็นไหมใช้ได้ใช้ได้อาจจะเป็นเพราะง่ายด้วยนะ <laughs> นี่ตัวนี้ชื่อตัวอะไรครับ
สเตโกซอรัส
มันเหมือนกับตัวที่อยู่ในหนังสือไดโนเสาร์ที่
ใช่
ที่เรารีวิวไปครั้งที่แล้วเนาะแต่ตรงนั้นมันไม่มีสีอะไรเลยแต่นี่มันมีสี
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ
แต่อันนั้นมันเป็นกระดูก
อ๋อกระดูกอ่าอันนี้มัน
กระดูก กระดูกของไดโนเสาร์
อันนี้มันแบบว่าเป็นตัวเป็นสีสันสดใสเลยอืมเกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้วครับแผ่นนี้คุ้มหนึ่งเซตมีสี่แผ่นประกอบไปด้วยสองแผ่นแรกเนี่ยประกอบเป็นตัว ไตรเซราทอปนะครับแล้วก็ตัวที่สองก็ประกอบเป็นสเตโกซอรัสนะใกล้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะ
นะของเล่นชิ้นนี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับที่มัน ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็ตามสภาพแต่ว่าต้องมือเบาใจเย็นด้วยนะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้กาวหรือไม่ก็สกอตเทปใสช่วย ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแยกออกมา
คือตรงไหนหักต้องใช้กาวเลยนะครับ
โอ้โอเคโอเคใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วโชว์ให้ดูหน่อย
โอเค
อ่าเดี๋ยวเราจะมา ประกอบ
ประกอบ
เครื่องบินรบนะครับนี่เขาอยากรู้ว่าเครื่องบินลำนี้มันจะใหญ่ขนาดไหนนะแต่ความจริงแล้วเขาก็จะมีตัวเลขบอกนี่
ใช่ ใช่
บอกขนาดอยู่แล้วนี่สามสิบสองเซนติเมตรน่าจะเป็นช่วงกว้างของปีกนะแต่เดี๋ยว
ใช่
ใหญ่หรือเล็กไม่สำคัญเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันใหญ่แค่ไหน
หนูหนูคิดว่าเป็นลมดีกว่านะ
อะไรนะ <laughs> เป็นลมดีกว่านะแหมอ่าไหนขอดูอีกทีนึง
ยากขนาดนี้
ไม่ยากหรอกหนูต้องค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆทำ
เป็นลมเลย สีเลย สียากเลยสียากเลยนะ
สี่ดาวเหรอโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าสำหรับตัวต่อสามมิตินี้นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สำหรับหาซื้อหาไปตำกันได้นะครับใน
สีดาวยากเลย
Shopee แล้วก็ใน Lazada นะครับตัวต่อชิ้นนี้ มันปลอดภัยเพราะมันทำมาจากกระดาษและโฟมนะนะไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านั้นไม่มีสารเคมีที่มันรุนแรงมากมายโฟมมันก็คือสารเคมีแหละแต่ว่ามันก็มีจำนวนน้อยและบางหน่อยนะอ่าแล้วก็ ของเล่นพวกนี้จะไม่เหมาะสำหรับเด็กเล็กนะเด็กสามขวบเนี่ยไม่เหมาะเลยเพราะอะไร
อุ๊ยอุ๊ย
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเข้าปากแล้วบางทีก็
ใช่
ทำพังหมดเลยนะ
ใช่
เอออ่ะเอาเลยประกอบเลย
ทั้งพังเลยร้องไห้เลยทั้งพังเลย
อ่าประกอบเลยครับ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว นี่โอ้ย <laughs> อ่าแล้วแล้วก็เสร็จจนได้นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้นี่อีตรงนี้เนี่ยดันเข้าไปหักเลยบอกแล้วว่ามันเป็นมันเป็นโฟมนะต้องเบามือมากๆเลยอันนี้เตี่ยกับหนูช่วยกัน
น่าจะให้ติจ่าทำสักหน่อยตรงนี้
อืมไม่ได้เราต้องช่วยกันสิเห็นไหมแล้วผลสำเร็จผลสำเร็จเป็นไงใหญ่โอ้โหเอาเทียบกับตัวหนูหนูลองยืนซิ เป็นไงล่ะใหญ่มากๆเลย
เท่าเท่าเท่าตรง
เอาซะหนึ่งฮาไม่ใช่หนูหนูยืนแล้วหนูก็หยิบโชว์ให้ดูสิครับอ้าวเป็นไงโอ้ยตัวใหญ่อ่ะนะอ่าอ่ะเรามาเอาคอลเลกชันของเราวาง
เท่าตรงนี้
เรียบเรียง
ว้าว
ดูสิโอ้โหเป็นยังไงล่ะ
เรียบเตรียม
นี่มีรถแท็กเตอร์รถแท็กเตอร์นี่ก็ใหญ่เหมือนกันรถตักดินเนี่ย แต่ก็ยังเล็กกว่าไดโนเสาร์นะไดโนเสาร์ตัวเบ้อเริ่มเลยดูดิเนี่ยเห็นไหม โอ้โห เดี๋ยวจัดเรียงดีๆจัดเรียงที่สวยก่อนครับ นี่ครับเสร็จแล้วคอลเลกชันของน้องมีคุณครับ ช่วยโดยเตี่ยจ๋าด้วยนะโอ้ไม่ได้หรอกนะแต่รู้สึกว่าไดโนเสาร์เนี่ยหนูจะหนูจะต่อได้นะไม่ยากนะสามดาว
แต่ข้อมูลนี้ทำไม่ได้เลย
แต่ตัวนี้มันสี่ดาวเลยยากพอสมควรเตี่ยยังโอ้โหแต่ว่าผลงานที่ได้ออกมานี่แบบ
หนูหนู
โอ้โหดูดินะมือต้อง เบาพอสมควรนะแล้วใจต้องใจต้องเย็นมากด้วยนะ
พี่จ๋า
ถ้าหนูประกอบเองเนี่ยเมื่อกี้หักไปหลายรอบแล้วเนี่ยดูนะแต่หักยังไงแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้สติ๊กเกอร์อะไรนะสกอตเทปมาดามสนุกเปล่า
นันนิว
นี่นะครับของเล่นประเทืองปัญญาสำหรับเด็กผู้ใหญ่ก็
เราจะ ลองก่อน
มีส่วนร่วมด้วยก็ได้นะเพราะว่าเด็ก คนเดียวไม่สามารถที่จะประกอบได้หรอกนะต้องใจเย็นพอสมควรแล้วก็มือต้องอ่อนด้วยนะถึงจะประกอบได้อ่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วก็ทำไม เอาไว้ตั้งในตู้โชว์นะครับเป็นความภาคภูมิใจของเด็กๆนะ
อย่า โอ เค อย่า
อ่าเป็นไงบ้างครับโอ้โหดูดิของล้อมรอบไปด้วยของเล่นของหนูนะอันนี้ก็รักษาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับรู้ว่าอ่าเป็นไงสนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับ
แล้วภูมิใจไหมครับเนี่ยเนี่ยเออเรามาช่วยกันทั้งวันเลยนะครับ
ภูมิใจครับ จะสวันเลย
นะ อ่าเป็นไงถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ
ไล ต่อไป นะครับ
ไปยังไปยัง
ไปแล้ว
อ่าไปแล้วบ๊ายบาย
แจ ปันคุณทีวี